สวัสดีอีกครั้งสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง ยิปซีสถานแมจิก จริงๆก็สถานโลกสถานแผ่นดินสถานจักรวาลนั่นแหละที่ผมตั้งใจ แต่มันยาวไปแมจิกก็คือ magician หมอดู นักมายากล นักสร้างแรงบันดาลใจ นักพูด นักบำบัดเนี่ย magician หมด วันนี้ผมจะมาแนะนำไพ่การตีความหรือถอดความหมายของไพ่ไพ่นะครับไพ่ใบที่เท่าไหร่ใบที่ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วใบที่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามครั้งนี้คือใบครั้งแรกสิบสองครั้งนี้สิบสามครับ ไพ่ใบที่สิบสามนะครับ เดอะสตาร์ คือความสงบสุขความร่มรื่นร่มเย็นบานฉ่ำแก้ผ้ามานี่ไม่ใช่การลามกลามกหรือว่าอนาจารอะไรนะครับ คุณดูก็ถือคนโทน้ำนะครับ ข้างขวาเนี่ยเทลงมาเป็นแอ่งน้ำใหญ่ใช่ไหมครับ ส่วนข้างซ้ายก็เทเหมือนกันแต่มันเป็นแอ่งน้ำมันเป็นพื้นที่มันแยกแตกไปหลายทิศหลายทางนะครับ ความหมายที่เขาว่าจะหมายถึงว่าถ้าคุณ ทำอะไรถูกต้องที่ดีที่มัน ตรงกับสิ่งที่เป็นคุณเนี่ยมันก็เหมือนคุณมี ความอุดมสมบูรณ์เป็น บ่อน้ำเป็นคลองเป็นอะไรเงี้ยอย่างใหญ่ครับถ้าคุณทำอะไรไม่สมดุลกับชีวิตคุณนะมันก็เหมือนคุณ เทน้ำไปแล้วก็ คุณเดินทางไปกับสายน้ำที่เทไปเนี่ยมันบางทีไปเจอดินแห้งแตกระแหงมันก็ ใช้ชีวิตลำบากมันก็เจอความทุกข์นะครับ สตาร์แปลว่าดวงดาวนะครับ พวกนักแสดงดาราก็ได้ไพ่ใบนี้นะครับส่วนมากดังดังไม่เยอะแต่ดังได้นานๆเนี่ยคือไพ่ใบนี้กับอีกใบหนึ่งก็คือไพ่เดอะซันนะครับ อ่ะตอนนี้มาดูความหมายนะครับโดยภาพรวมนะครับ เดอะสตาร์ความร่มเย็นและสงบสุขเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายๆผ่านไปแล้วก็ย่อมมีความสดใสเข้ามาเหตุการณ์ร้ายๆก็คือ ไพ่ใบที่แล้วมันเป็นไพ่ตึกพังไง The Tower มันไปละช่างมัน ฟ้าหลังฝนนะครับมันย่อม ดีกว่า ตอนที่มันกระหน่ำนะครับแต่กระหน่ำขนาดขนาดไหนไม่ถูกมือตาไม่ลืมหูไม่ลืมตาขนาดไหนสักวันมันก็ต้องหยุดนะครับ เจอเรื่องร้ายต่อไปก็ต้องเป็นเจอเรื่องดีมันเป็นกฎเป็นธรรมชาติครับ สบายตาสบายใจเรา เรียกว่ามีความหวังก็ได้ครับเป็นไพ่เดอะสตาร์มีความหวังบางอย่างที่คุณตั้งไว้มันกำลังเรืองรองผ่องอำไพ ให้เราเริ่มต้นที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งนะครับเป็นไพ่ในด้านดีเต็มไปด้วยความสุขเหมือนให้รู้ว่าเรายังมีสิ่งดีๆเราอยู่เราก็ต้อง มีความหวังนะครับเพราะมีความหวังมันจะทำให้เกิดพลังนะครับ ควรที่จะกล้าที่จะเริ่มต้น สู้กับมันอีกตั้งหนึ่งแล้วกัน จริงๆผมไม่เคยใช้ชีวิตต้องสู้นะ ไม่ใช่พูดนะ ไม่พูด กูต้องสู้ ชีวิตกูต้องสู้ ผมไม่ได้พูด แต่ในใจผมมาสู้นะ แต่ผมไม่ไม่พูด เพราะว่าครูบาสอน ครูบาอาจารย์สอน บอกต้องสู้ ต้องสู้เนี่ย พวกมาร พวก ที่เจ้ากรรมก็จ้องมาเล่นเราเนี่ย มึงสู้ใช่ไหม มึงสู้ กูส่งบททดสอบ มันก็แกล้งนู่นแกล้งนี่เรา เพราะฉะนั้นสู้ในใจครับ ผมไม่สู้นอกใจ ถ้าชีวิตพวก พวก พวกนายคือการต่อสู้ งั้นชีวิตกูก็คือชีวิตผม คือการเรียนรู้แล้วก็ลุยแม่งให้ราบ แค่นั้นครับ <laughs> อ่ะ ลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คนที่ไพ่แบบนี้ พื้นดวงมักจะมีความสุขสบาย ใช่ มันจะสุขสบาย คือ คือผมก็ดูมาหลายคนที่ได้ไพ่เดอะสตาร์เป็นเจ้าชะตาหรือในพื้นดวง ส่วนมากชีวิตไม่มีอะไรหรอกครับ ชีวิตมีความสุขสมบูรณ์อย่างดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่า มันสุขจนมันหาเรื่องลำบากให้ตัวเองอ่ะ ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับไพ่เดอะสตาร์นะครับ ความฝันและจินตนาการก็ใช่ ความฝันและความสุข ความฝันนะมันมันไม่สามารถ จะทำร้ายเราได้หรอก ถ้าเราไปฝัน แต่เรื่องที่มันเป็น ความสุขอะ ถ้าคุณไปฝันเรื่องความทุกข์มันก็ทำร้ายเรา ทำร้ายจิตใจเราได้ ความฝันไม่เคยทำร้ายใคร ถ้าเราไม่มีความฝันไม่มีจินตนาการโลก มันก็คงมีวิวัฒนาการจนถึงมีโทรศัพท์มีอะไรจนถึงป่านนี้ รถไฟฟ้ารถยนต์ไม่ต้องใช้คนขับแล้วอะ เออ ให้มันขับเองได้เดี๋ยวนี้ นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าคนที่ คนที่ สร้างอ่ะ คนพวกนี้จะเป็นคนที่แหกข้อก แหกตำรา ไม่ชอบเดินตามหลังใคร สร้างทางของตัวเอง แล้วก็สร้างความสำเร็จความโดดเด่น เขาเรียกว่าวัฒนาการนะครับ ถ้าไม่มีการแหกกฎแหกข้อกับมีวัฒนาการไม่เกิดโลกก็ไม่พัฒนานะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ไพ่เดอะสตาร์ปรากฏขึ้น ก็ฉายแววให้เห็นว่ากำลังจะมีสิ่งดีๆและโอกาสดีๆมาให้คุณเลือก อย่าลังเลที่จะรีบคว้าไว้นะครับ ของดีๆไม่ได้มีกันมาบ่อยๆให้คุณนะครับ มองโลกในแง่ดีไว้ก่อน เป็นใช้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งดีๆจะวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างที่ผม ผมจะเรียกว่าโชควิ่งชนนะครับ คือขายลอตเตอรี่มาเสยถึงบ้าน <laughs> ซื้อครั้งแรก ชัดเจนเลยครับ หกล้านครับ หกล้าน แจ็คพอตไปด้วยแล้วกัน ยี่สิบล้าน สามสิบล้าน หลังสามโมงครึ่ง วันที่หนึ่ง ก็จะกลายเป็นเศษกระดาษ <laughs> จากร้อยล้าน จากสิบล้าน เป็นเศษกระดาษภายในพริบตา อ่ะนั่นคือเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงบุคคลที่จะมีชื่อเสียงเช่นดารานักร้องพนักงานทั่วๆไปก็อยู่ๆก็มีชื่อเสียงชื่อเสียงขึ้นมาในฐานถิ่นที่คุณทำงานอยู่นะครับเรียกว่าแวดล้อมสังคมคุณนะครับ ได้รับคำชมเชยได้ทำผลงานไปเข้าเบ้าตาเจ้านายอย่างจัง เบ้าตาซ้ายเจ้านายอย่างจังเจ้านายเอามึงขนาดนี้กูเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เอาไปเลยชีวิตดีๆเอาไปเลย อืมเอาโบนัสไปเอาเงินนั่นแหละครับเรียกว่าโชควิ่งชน ต่อมาความหมายของไพ่เดอะสตาร์เรื่องของการเงินนะครับเป็นคนที่เกิดมาเพียบพร้อมทุกอย่าง เรื่องการเงินไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยไม่ต้องอะไรวุ่นวายไม่ต้องกังวลมันเกิดมามันท่ามกลางครอบครัวที่มั่นคงนะครับถึงจะไม่มั่นคงอ่ะต่อไปอ่ะมันมั่นคงแน่ถ้าสมมตินะว่าคุณเป็นได้เจ้าชะตาหนึ่งสองสามสี่เนี่ยภายในสามภายในสี่ใบที่อยู่รอบตัวเนี่ย นะครับมันจะเป็นแนวนี้นะครับ อ่ะเป็นมรดกเป็นทรัพย์สินการเงินมีดวงเกี่ยวกับโชคลาภไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สิน ไม่จำเป็นต้องไปแย่งชิงกับใครให้เมื่อยตุ้มอ่ะ ตุ้มคือใคร อะไรที่มันถ่วงก็เรียกว่าตุ้ม <laughs> อยู่กันอยู่ ทีนี้ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตแล้วว่าจะไปแนวไหนตามความฝันของคนแต่ละคนน่ะล้วนมีความฝันที่อยากจะเป็นอยากจะได้อยากจะมีก็ฝันกันไปแต่ฝันแล้วจะมันจะเป็นจริงได้มันต้องลงลงมือลงแรงขยับมือขยับตีนทำนะครับนั่งฟังเฉยๆ ดูเฉยๆคิดเฉยๆมันไม่เกิดครับ แต่ว่าถ้ายังไม่อยากจะทำก็ฝันไปก่อนนั่นแหละครับ เพราะถ้าใจไม่พร้อมอะครับใจไม่พร้อมต่อ เงินพร้อมสังขารพร้อมแต่ใจไม่พร้อมคุณก็ไม่ได้ผลงานที่ดีๆหรอกครับ นั่นแหละคือเรื่องธรรมชาตินะครับอยากได้ต้องมือทำในทางที่สู่ฝันอาจไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่จะแคร์ทำไมอ่ะก็เราอยากให้มันเป็นจริงอ่ะเออถ้ามันยากคนคนอื่นก็ทำกันได้กันหมดแล้วดิเออ เหมือนสิ่งที่ผมทำอยู่อ่ะมันแปลกประหลาดไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนหมอดูคนอื่น คนมาเจอผมนึกว่าไม่ใช่หมอดูหรอกน่าจะเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่สนใจหรอก การจะทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองอ่ะการพิสูจน์ตัวเองเรียกง่ายๆการจะพิสูจน์ตัวเองมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละครับ คนดังๆของโลกก็ตายไปร้อยปีแล้วอย่างอย่างกาลิเลโอเงี้ยเออไอน์สไตน์เงี้ย อ่าปิกัสโซอะไรพวกนี้ตายไปเป็นร้อยปีแล้วมั้งคนถึงจะมาเข้าใจว่าอ๋อสิ่งที่มึงทำแม่งคือการพัฒนา เออ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับมันไม่มีทำอะไรทำอะไรแป๊บเดียวแล้วเสร็จแล้วสำเร็จเลยหรอกมันเป็นไปไม่ได้ผิดธรรมชาติมันไม่ถูกต้อง ต่อมาเรื่องของอาชีพนะครับ ส่วนหนึ่งของผู้ที่เกิดเปิดไพ่แบบนี้มักจะได้มรดกเป็นธุรกิจที่ทำจากทางบ้านอ่าทางบ้านก็กรุยทางไว้คุณแล้ว ส่วนมากเป็นอาชีพเกี่ยวกับการปลูกสร้างบ้านวัสดุก่อสร้างตกแต่งบ้านอิฐหินปูนทราย นะครับทำเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเหมือนเอาบ้านไปที่ทำงานก็ใช่นะทำเกี่ยวกับตกแต่งบ้านก็ใช่บ้านตกแต่งบ้านหรือไม่ก็จัดสวนจัดต้นไม้เนี่ยเกี่ยวกับธรรมชาติก็ใช่นะครับกรณีเป็นพวก อีกกรณีหนึ่งก็เหมือนพวกที่วิ่งตามฝัน ไขว่คว้าคว้าดาวอะไรของเขาในวงการบันเทิงบันเทิงก็เป็นไปได้นะครับอาชีพตัวเนี้ย อาชีพเกี่ยวกับความบันเทิงเริงใจทางด้านศิลปะความสวยงามก็ยังมีอีกยังไม่หมดอีกอ่ะยังมีอีกครับด้านประชาสัมพันธ์การเดินทางออกทริปออกทัวร์อะไรนะทริปทัวร์อะไรนะใช่นะครับ <sighs> ต่อมาก็เรื่องของความรักนะครับ เมื่อได้มีความรักได้ความดีๆนะครับคนแบบนี้จะได้ดีๆโดยไม่ต้องเลือกคนดีๆจะดึงดูดเข้ามาเองอ่ะถ้าคุณได้ไพ่นี้เจ้าชะตานะ มักจะเป็นประเภท ส่วนใหญ่แล้วว่าคนที่ได้ไพ่แบบนี้ มันจะ รูปสวยโดยซับไปเองอ่ะโดยอัตโนมัติเกิดมาหล่อเลยเกิดมาสวยเลยหน้าตาดีเลยบึ้มบั้มเองเลยนะประมาณแบบนั้นนะครับอืม เป็นความรักว่าหญิงหรือชายที่ถูกใจกันทั้งสองฝ่ายถ้ามันขึ้นนะอืม หอมตลบอบอวนไปด้วยความโรแมนติก ยังน้อยไป ดูดีไปซะหมดมันก็ ถึงจะไม่เป็นเรื่องจริงอ่ะแต่ถ้าคุณคิดในเรื่องดีๆอ่ะสิ่งดีๆมันก็จะมามันก็ดีกว่าไม่คิดถูกไหมดีกว่าคิดอะไรไม่ดี คนที่มีอายุมากกว่ากับพ่อกับแม่ก็จะได้พบรักนะครับ กับคนรักที่เป็นอ่าเนี่ยต่างชาติก็ใช่นะครับเจอคนรักจากคนต่างชาติก็ใช่นะครับถึงจะอยู่ไกลกันก็ยังรักกันซื่อสัตย์ต่อกันรอกันได้นะครับอาจจะค่อยๆปลูกต้นรักกันขึ้นทีนิดทีหน่อย นะครับอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็รักกันได้นะครับคือไม่ค่อยผิดหวังเรื่องความรักหรอกครับคือไพ่เดอะสตาร์เนี่ย หมายถึงความหมายของไพ่นี่ใบเดียวนะแต่ถ้าดูแล้วมันมีไพ่อื่นขึ้นมันก็เป็นอีกเรื่องนะต้องดูถ้าจะดูให้ครอบคลุมมันต้องเปิดไงสิบใบแต่นี่คือความหมายของไพ่ใบนี้นะครับในด้านความรักนะครับไม่ค่อยทำอะไรถ้า คือได้มีได้คู่ครองก็ได้คู่ครองที่ดีเลี้ยงดูเราดีเราแบบอาจจะเป็นแค่แม่บ้านอยู่บ้านเนี่ยคนควบคุมกิจการแทนเขาอะไรเงี้ยความรักไม่ค่อยมีปัญหานะครับอ่ะต่อมาก็เรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพก็จะเป็นเกิดมาสุขบายไม่ค่อยป่วยไข้ไม่อะไรหรอก เป็นเป็นหวัดคัดจมูกกินยานิดหน่อยก็หายพวกนี้ไม่ค่อยมีสุขภาพรวมๆส่วนมากจะดีนะครับ หรือไม่ก็ไม่ดีก็คือหาเรื่อง ไปศัลยกรรมนั่นแหละครับทำนู่นทำนี่มันสวยมันเด่นซึ่ง ถ้ามันจำเป็นต่ออาชีพก็ทำไปครับ แต่ว่าของอะไรที่ไม่ธรรมชาติของที่มันปลอมอ่ะยังไงมันก็มันก็อยู่กับเราไม่ได้หรอกครับร่างกายก็ต่อต้านไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับ อ่ะต่อมาเรื่องของสถานการณ์ถ้ามันขึ้นในท้ายสถานการณ์นะครับ คลื่นลมปกติถึงดีมาก ดีถึงดีมาก หมายถึงโอกาสดีๆมาเคาะประตูชวนคุณไปมีความสุขไปตามฝันที่ต้องการเจออะไร เพียงยื่นมือไปหยิบเราก็ได้มาแล้ว โอบกอดให้แน่น กอดหอมใส่ชื่นใจ สิ่งดีๆจะเข้ามาได้หลายรูปแบบ ส่วนมากแล้วจะเป็นเรื่องดี คุณอาจมีโครงการจะทำอะไรสักอย่าง แล้วก็จงเร่งมือทำซะ เพราะหนทาง มันลาดยาง ไม่ได้ยางด้วยปูนซีเมนต์แล้วเนี่ยไม่มีหลุมไม่มีบ่อคอยให้คุณสะดุดให้คุณขัด หรืออาจได้รับข่าวดีบางเรื่องที่รอคอยอยู่ก็ใช่นะครับ อาจได้ไปเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองต่างแดน หรือดวงบางคนดวงมันจะดังอ่ะ ทำสวยทำหล่ออะไรถึงไม่ทำก็ ดังเนี่ย ไปสะดุดตาเข้ากับหมามองแมวมองเข้าสู่วงการกลายเป็นดาราโด่งดังได้ โดยไม่ได้ตั้งใจคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่อยากจะบอกว่ามีสัจธรรมบอกไว้ ในขาวมีดำในดำมีขาวครับ นั่นคือสิ่งที่มันยั่วยวนคุณ มันดูสวย มันดูงดงาม แต่มันก็แฝงความร้ายกาจไว้ด้วยนะครับ อย่ามองโลกในแง่ดีบ้าง อย่างอย่ามองโลกในแง่ดีจนเกินไปนะครับ คิดทบทวนหรือว่าอคติสักครึ่งก็ได้ เพราะคนไม่ได้ดีทุกคนหนึ่ง ผมว่าโลกนี้แม่งแตกไปแล้ว เกิดใหม่ไม่รู้กี่รอบ ร้อยรอบพันรอบอ่ะ คนก็ยังตัดสินคนกันด้วยภายนอกดี หน้าตาภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกดีนะครับ ผมก็โดน ผมก็เฉยๆ มึงจะมีปัญหาอะไรชีวิตมึงปัญหาสมองมึงไม่ปัญหากู แก้สมองใครไม่ได้ครับ ก็อย่ามองเรื่อง เพราะว่า ส่วนมากจะเป็นที่คนชีวิตเขาสุขสบายมามาดีมันก็จะมองแต่เรื่องด้านดีนะครับ แต่ว่าบางทีอ่ะมันก็มีด้านร้ายแฝงอยู่นะครับ มองเรื่องดีเกินไปฝันดีของคุณก็ที่พบเจออาจจะกลายเป็นฝันดีตอนต้นแต่ตอนจบอาจเป็นละครโศกเศร้าเคล้าน้ำตาน้ำเน่า เพราะฉะนั้นจงเดินก้าวไปด้วยสติที่มั่นคงนำทางไปอย่าให้ ความงดงามที่ฉาบฉวยฉาบทาเพียงเผินๆนำคุณไปตกหลุม คนที่ไม่หวังดีคนที่อิจฉา ขุดบ่อล่อเราไว้ ไปปุ๊บเสร็จโดน อ่า ต่อมาความหมายในเชิงของทัศนคติ สำหรับผมนะครับ ในช่วงชีวิตของคนล้วนมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีและโอกาส ดีๆก็ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับ เพื่อนผมเคยบอกว่า มันเปรียบเทียบกับคำว่าโอกาสโอกาสเหมือนคน หัวล้านอ่ะหัวล้านแบบล้านไม่หมดอ่ะยังมีผมอยู่เป็นกระหย่อมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับมันบอกว่า โอกาสก็เหมือนคนหัวล้านที่มีผมหน่อยอ่ะถ้ามีถ้าถ้ามันผ่านมาต้องจับไอ้ผมที่มันอยู่นิดๆหน่อยต้องจับให้แน่นไม่แน่นเนี่ยมันหลุดจริงนะนะครับเปรียบเปรียบเทียบให้เฉยฟัง <laughs> บอกว่าเหมือนโอกาสก็เหมือนคนหัวล้าน มันต้องจับมันแน่นๆไม่งั้นมันขาดมันหลุดหลุดมือ ผมเข้าใจนะ แหมเปรียบเทียบซะ บางทีคุณไม่ต้องไขว่คว้าอะไรอ่ะมันก็เข้ามาหาคุณเองด้วยทัศนคติที่เป็นด้านบวกของคุณมองโลกในแง่ดีนะครับอ่ะก็จบนะครับสำหรับไพ่เดอะสตาร์ความสงบสุขความร่มเย็นนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ท่านรับชมมาถึงนาทีนี้นะครับ ทุกคนที่ดูมาจนถึงนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะใครดูไม่จบก็ขอบคุณเหมือนนั่นแหละนะครับ ดูไม่จบก็จะดูทำไมอ่ะ <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆนะครับรักตัวเองให้มากๆนะครับ ถือว่าอวยพรปีใหม่ให้พวกท่านนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหรือมหาศาสดาของใครก็ตามที่นับถือศาสนานั้น นะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำท่านสู่สิ่งที่ดีนะครับ มีกินมีใช้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บป่วยนะครับ หนี้สินก็หมดไปพบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับขอให้ทุกคนโชคดีใน สิ้นปีปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าขอให้คุณได้พบกับสิ่งดีๆนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ <coughs> ผมอยากจะมี <coughs> เบอร์เจอร์ ก็นะครับกดฝากกดไลค์กดตามกดแชร์กดกระดงกระดิ่งกดอะไรให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ไม่ได้อยากให้ดูภาพโป๊นะ